よろしくね、しんちゃん。私ね、この町で天才発明家をやってるの。
よろしくねชินจัง ฝากด้วยนะชินจัง私ねฉันอะนะこの街で天才発明家やってるのปกติเขาไม่พูดเองนะこの街でในเมืองนี้天才発明家เป็นผู้วิจัยอัจฉริยะやってるのก็คือทำอยู่นะครับ ปกติเขาไม่พูดว่าตัวเองเป็นเทนไซอะนะ
また自分で言ってる。
เห็นไหมล่ะมาตะอีกแล้ว自分でโดยตนเอง言ってるพูดมาตะ自分で言ってるก็คือพูดเองอีกแล้วอารมณ์ประมาณนั้นอย่างที่พี่ดิวบอกปกติเขาไม่พูดเองหรอกว่าตัวเองหน้าตาดีอะไรเงี้ยว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะอะไรเงี้ยยกเว้นพี่ดิวพี่ดิวจะพูดบ่อยนิดนึงนะครับ <laughs>
だってしょうがないじゃない。本当のことだもん。
ใช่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 だってจะว่าอย่างนั้นก็しょうがないじゃないก็มันไม่มีทางเลือกนี่นา本当のことだもん本当のことก็คือเรื่องจริงนะครับだもんです本当のことだもんมันเป็นการบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงอะล่ะเจ้าตัวดามอนเนี่ยส่วนใหญ่เด็กๆเขาจะใช้กันนะครับแต่ผู้ใหญ่คุยกับเด็กไงเขาก็ใช้คำง่ายๆได้นะครับ本当のことだもんก็มันเป็นเรื่องจริงนี่นาแน่นอนครับไม่ได้เป็นรูปสุภาพเป็นรูปธรรมดา
私の芸術的で独創的な発明が街の人の助けになるって素敵でしょ？
私の芸術的で私คือฉัน芸術的ก็คือแนวศิลปะแล้วก็独創的นะ独創的ก็คือเป็นแบบว่ามีความโดดเด่นเฉพาะทางอารมณ์ประมาณว่าเหมือนฉันทำได้คนเดียวอะไรเงี้ยหัตสึเมะก็คือการวิจัยคิดค้นสร้างอะไรขึ้นมานะครับ街の人の助けになるって素敵でしょ街の人ก็คือคนในเมือง助けになるก็คือเป็นการช่วยเหลือครับ素敵でしょวิเศษไม่ใช่หรือไงดังนั้น私の芸術的で独創的な発明がการวิจัยคิดค้นแล้วก็สร้างสิ่งของขึ้นมาของฉันที่มันเป็นทั้งในเชิงศิลปะแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะทางเนี่ย街の人の手助けになるって素敵でしょแล้วมันไปช่วยเหลือคนที่อยู่ในเมืองเนี้ยมันวิเศษไม่ใช่หรือไง
そうだ、この研究所も全部私の設計なのよ。かわいいでしょう。
そうだถูกต้องแล้วこの研究所もสถานวิจัยนี้ก็全部ทั้งหมด私の設計なの私のของฉัน設計คือการออกแบบนาโนโยเป็นการบอกให้รู้นะครับเหมือนเดซิโยนั่นแหละคาวาอิเดโชน่ารักใช่ไหมล่ะ
オラ、ぜひそのすごい研究の力になりたい。そしたらおデートしてくれる？
นั่นไง เด็กห้าขวบ จริงๆแล้วชินโนสเกะน่าจะสองขวบนะครับ สองขวบภาษาญี่ปุ่นพูดว่าไงรู้ไหมนิไซนิไซนะชินโนสเกะนะห้าขวบเองนะเนี่ยโอล่ะผมเซฮิให้ได้เลยそのすごい研究の力になりたいอยากจะมีส่วนร่วมในการวิจัยที่มันสุดยอดนั้นให้ได้เลย研究คือการวิจัยนะครับ力になりたいอันนี้เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจนิดนึงมันแปลตรงๆไม่ได้นะครับ力になりたいก็คืออยากเป็นพลังถ้าแปลตรงๆงงใช่ไหมล่ะฉันอยากเป็นพลังของการวิจัยที่สุดยอดของเธออะไรอย่างเงี้ยมันมันจะงงๆนิดนึงนะครับดังนั้นเนี่ย力になりたいคนญี่ปุ่นจะใช้กรณีที่อยากจะช่วยอ่าอยากจะช่วยเอาง่ายๆดังนั้นก็แปลง่ายๆว่าผมอยากจะมีส่วนร่วมในการที่จะช่วยวิจัยที่สุดยอดนั้นถ้าแปลอย่างนี้มันก็จะมีความแบบแนวมืออาชีพมากขึ้นนะครับโอเย่โทโตซังคมบางวะสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะทีนี้ประเด็นก็คือทำไมชินจังอยากจะขอมีส่วนร่วมในการช่วยนะครับเพราะว่านี่เลยครับมันมีเป้าหมายครับโซสตาระถ้าทำสิ่งนั้นแล้วโอเดโตสเตคุเรรุจะเดทกับผมได้ไหมคะ <laughs> โอเดโตสเตคุเรรุไม่ใช่คุเรรุธรรมดานะคุเรรุแม่นิสัยนะ
<laughs> しんちゃんの働き次第かな。
โอ้ยพี่สาวนี่ผู้ใหญ่จริงชินจังโน働き次第かนะชินจัง働きก็คือการทำงานนะครับ次第ก็คือขึ้นอยู่กับครับกานะก็คือมั้งนะชินจังโน働き次第かนะมันก็ขึ้นอยู่กับการทำงานของชินจังไหมนะยังไงเป็นไงล่ะโดนพูดอย่างนี้ชินจังพูดว่าไงต่อ
うへい。
<laughs> เฮ้ยเด็กน้อยห้าขวบมันไม่ได้ดีใจอย่างนี้นะปกติตาแวววาวเชียวใช่ครับมิซุบาจิซังชินจังเจอคิเรนะโอเนซังทีไรตาวาวทุกทีเลยอะ
それじゃあ早速お願いだけど、スミと手分けしてこの材料を探してきてくれないかな。
それじゃあงั้น早速早速お願いだけど早速เนี่ยมันเป็นการพูดว่า อ่าไม่ไม่เป็นการเสียเวลาครับ จำง่ายๆ 早速เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา お願いだけどมีเรื่องจะรบกวน スミと手分けしてこの材料を探してきてくれないかな。スミとกับซึมินะครับ手分けしてก็คือแยกมือครับ ก็คือแยกกันช่วยเหลือกัน อ่าคนละคนละไม้คนละมือเทวาเกะนะครับเทก็คือมือวาเกะก็คือการแบ่งส่วน ซึ่งเจ้าตัวคำว่าเทวาเกะเนี่ยเราสามารถแปลได้ว่าเป็นคนละไม้คนละมือนะครับซึมิโตเทวาเกะしてให้ทำการ ช่วยกันกับซึมิคนละไม้คนละมือこの材料を探してきてくれないかなรบกวนหา วัตถุดิบนี้มาให้หน่อย探してきてくれないก็คือ ช่วยให้ไปหามาให้หน่อยได้ไหม ประมาณนี้ โอเคครับทุกคน べっぴんさんは発明家べっぴんさんมาอีกละ べっぴんเป็นการพูดถึงคนที่สวยจัด ซึ่งมันเป็นคำศัพท์โบราณนะครับคือผู้สูงวัยอ่ะเขาใช้กันก็คือรุ่นคุณปู่คุณตาของชินจังอ่ะเขาใช้เนาะเบบปิงซังอะไรอย่างเงี้ยแต่ยุคปัจจุบันเขาไม่ได้ใช้กันนะเขาก็อาจจะใช้เป็นคิเรนาฮิโตะง่ายๆแบบนี้นะครับ ไหนดูซิยูดีบอกว่า 発明の材料を探してきてねรบกวนไปหา วัตถุดิบที่ใช้ในการวิจัยให้หน่อยนะ注文主が急いでるみたいなのคนที่ออเดอร์มาเหมือนเขาจะเร่งนะเราหาอะไรบ้างเนี่ย เราต้องไปหาอารากันทันนกคาเคระเศษของถ่านอารากัง ห้าชิ้นเรามีแค่สาม เดี๋ยวแล้วเราเก็บมาจากไหนสามอันวะ แล้วก็จะมีชิงคือกรรม ท่อสูญอากาศ ชิงคือ คือสูญอากาศนะครับคังก็คือท่อแล้วก็จะมีเทสึโนะเกนเซกิ แล้วก็จะมีตัวธาตุเหล็กที่เป็น หินหินเหล็ก นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องงงนะว่าทำไมพี่ดิวถึงเข้าใจว่าชิงคูกังเนี่ยมันเป็นท่อสูญอากาศคือพี่ดิวเป็นล่ามมืออาชีพนะครับซึ่งเป็นล่ามฟรีแลนซ์ดังนั้นพี่ดิว ไปแปลมาหลายบริษัทหลายกระบวนการผลิตมากนะครับดังนั้นพี่ดิวรู้แทบทั้ง ทุกๆการผลิตที่ผลิตอยู่ในไทยอยู่เนี่ยพี่ดิวน่าจะแปลครบแล้วไม่ว่าจะเป็นเครื่องที่เป็นชิงคูโรเป็นเครื่องใหญ่ที่เป็นศูนย์อากาศอะไรเงี้ยนิเกรุเมกิเครื่องชุบ อี ดี พี อะไรเงี้ยดังนั้นคำศัพท์เฉพาะทางพี่ดิวรู้หมดไม่ต้องห่วงพี่ดิวช่วยได้ดังนั้นตอนที่เล่นเกมเจอคำศัพท์ยากๆอะไรพี่ดิวก็สามารถที่จะแปลได้นะครับเพื่อนๆก็ ไว้ใจพี่ดิวได้ในการเรียนภาษาญี่ปุ่นจากเกมนะครับ ถ้าสมมติว่าเจออันไหนที่พี่ดิวไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวพี่ดิวก็จะหาคำตอบมาให้ทีหลังนั่นเองนะครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่น่ามีปัญหานะคิดว่านะครับ ถ้าไม่เจออะไรที่มันยากแบบระดับ เอ็น ศูนย์ อ่ะ อ่ะงั้นเราไปต่อ ไงไปดูซิเขาบอกว่าอ้าว ミッションに追加されましたถูก add เพิ่มเข้ามาใน mission ครับ 材料を集めてเราต้องทำการรวบรวมวัตถุดิบนะยูริに発明してもらおうแล้วก็มาให้ยูริทำการวิจัย
発明には必ずアラカンタンが必要になるから忘れないで。
โอเค発明にはการวิจัยนี้เนี่ยคานาราสึต้องให้ได้อาราคันทังกะฐานอารากังเนี่ย必要になるからเนื่องจากจำเป็น忘れないでอย่าลืมนะโอเค
あら簡単。
อาราคันตันไม่ใช่ไม่ใช่คันตันไหมอาราคันตันอุ๊ยง่ายเหรอคืออันนี้ <laughs> เมื่อกี้มันเรื่องฐานนะจะมาคันตันยังไงเนี่ย
そう、石炭に代わる新世代のエネルギー資源。
そうใช่石炭に代わる新世代のエネルギー資源โอ้石炭ก็คือหินถ่านนะครับทุกคนนี่คาวารุคือทดแทนคำว่าคาวารุตัวนี้แปลว่าทดแทนนะชินเซไดยุคใหม่ครับเอเนอร์จี資源มันเป็นอ่าพลังงานโอเค เด็กห้าขวบบอกง่ายเราก็ต้องสู้ค่ะ <laughs> คันตัน <laughs> ส่วนชิเก่งก็คือนั่นแหละครับชิเก่งก็จะเป็นอะไรนะที่มันเป็นแบบว่าที่มันเป็นแบบว่าเอ่อ <laughs> นึกภาษาไทยไม่ออกชิเก่งที่อ่าทรัพยากรใช่ทรัพยากร <laughs> ออกเสียงก็ไม่ถูกทรัพยากรเขาบอกว่าเซกิตันนิคาวารุมันจะมาทดแทนหินถ่านนะครับชิเซไดโนเอเนจีสเกปก็คือทรัพยากรพลังงานยุคใหม่ว่างั้นโหมาแทนถ่านหินเหรอ
昔から炭鉱で働いてきた人たちの汗と涙が地中深くで結晶化した鉱石がアラカンタンよ。
ฮะเอาอย่างนั้นเลยเหรอ <laughs> เราก็นึกว่าอาราคันทันฐานอาราคังมันคืออะไรที่มาที่มาที่มามุกาชิกะระตั้งแต่อดีตการทังโคเดทังโกก็คือเป็นสถานที่ในการขุดตัวถ่านนะครับสถานที่ขุดถ่านอ่ะเหมือนสถานที่ที่เขาขุดทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ามันเป็นเหมืองดังนั้นเจ้าตัวทังโคตัวนี้ก็คือเหมืองหินถ่านนั่นเองนะครับทุกคนเหมืองหินถ่านครับ働いてきた人たちก็คือคนที่อ่าคนที่ทำงานในเหมืองหินถ่านเนี่ยตั้งแต่ก่อนเนี่ยอาเซโตนามิดะกะจิจิวฟุカクで結晶化された鉱石がอาเซโตนามิดะก็คือมันมีคนที่ทำงานอยู่ในเหมืองใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีเหงื่อแล้วก็มีน้ำตาน่ะมันจะ <laughs> ซึมลงไปใต้ใต้ปฐพี <laughs> จิจิวฮึกะกุเดะจิจิวก็คือใต้ดินนะฮึกะกุก็คือลึกๆนะครับเคโชกะก็คือการตกผลึกหรือการคริสตัลไลซ์นะครับเคโชกะเอ่อถ้าพูดถึงการตกผลึกเพื่อนๆน่าจะเข้าใจนะพี่ดิวว่านะครับพอดีมันเป็นคำศัพท์เฉพาะทางอะที่พี่ดิวแปลได้แปลได้ก็เพราะว่าพอดีเคยทำงานแนวนี้นะครับที่เกี่ยวข้องกับพวก leasing อะไรมาเนี้ยนะครับมันมีเรื่องของการตกผลึกหรือคริสตัลไลซ์ก็คือเคโชกะนะครับโคเซกิกะอารากันตังโยโคเซกิก็คือแร่นะครับทุกคนแร่นะอารากันตังโยแสดงว่าถ่านอารากังเนี่ยมันมาจากเหงื่อและน้ำตาของคนที่ทำงานอยู่ในเหมืองเนี้ยเหมืองหินถ่านเนี้ยตั้งแต่โบราณกาลสะสมมาจนเป็นเป็นก้อนละมั้ง <laughs> คิดว่านะคิดว่านะ
明かりをつけたり、トロッコを動かしたり、いろんなことに使えるの。
โอ้มันใช้ได้หลายอย่างนะเนี่ยอาคาริโอสเกตาริทำให้ไฟสว่างติดโทโรโกะอุโกกาชิตาริโทโรโกะก็คือเป็นรถที่มันอยู่บนรางอ่ะที่คนขุดเหมืองเขาจะนั่งลงไปลึกๆอ่ะเขาเรียกโทโรโกะอุโกกาชิตาริก็คือทำให้มันขยับเป็นต้นอิโรนนาโกโตนิสกายหรือเนาะสามารถที่จะใช้ได้หลายแบบนะครับมีน้ำมิซาบอกตกผลึกน้ำตาลไหมคะใช่ใช่ที่มันกลายเป็นคริสตัลอ่ะที่มันจะเป็นเกาะตัวเป็นก้อนๆอ่ะนั่นแหละตกผลึกเขาเรียกว่าเคโชกะ
そら簡単ですな。
โซลคันตันเดสนะอุ้ยง่ายเลยนั่นน่ะโซลคันตัน
しんちゃん、一緒に材料探しに行こう。
โอเคชินจังอิชนิด้วยกันไซเดียววัตถุดิบหรือวัสดุนะครับไม่ใช่วัสดุสิวัตถุดิบหรือวัสดุก็ถูกแล้วนี่วัสดุกับวัตถุดิบทำไมพี่ดิวสับสนคำว่าวัสดุกับพัสดุวะวัสดุถูกแล้วพอดีพี่ดิวหลงว่าเป็นพัสดุเริ่มงงละชีวิตภาษาไทยฉันยิ่งเก่งๆอยู่ด้วยภาษาไทยเนี่ยอิชนิไซเดียวสังอาชินิโกไปหาด้วยกันเถอะโอเค
材料が揃ったらここに持ってきて。
ถ้าวัตถุดิบครบแล้วไซเดียวกับโซลตตะละโซลตตะละก็คือถ้าครบแล้วแล้วก็โคโคนิมอติกเตเอามาเอามาเอามามีน้ำมิซังบอกว่าห้าขวบเข้าใจศัพท์เยอะจังชิโนสเกะมันห้าขวบมากี่สิบปีแล้วเหมือนพี่ดิวอ่ะพี่ดิวก็สิบหกขวบมาหลายปีแล้วเหมือนกัน